ค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักพี่ใจก็จะมาลงหุ้นลาว VIP ให้เนาะรอบ2 3ทุ่มนะรอบ3ทุ่มนะคะพี่น้องจ๋าเมื่อวานให้เด่นอยู่ที่1กับ3ผลที่ออก61480นะพี่น้องนะ อุ้ยเสียดายเนาะ8กับ3ตัวเดียวกัน เสียดาย3080นะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็เข้าที่เด่น1เนาะวิ่งรูดแล้วก็เข้าที่14นะพี่น้องเข้าที่14นะ ตัวพี่ใจไม่ติ๊กก็ไม่ใช่ว่าไม่ออกเนาะพี่ใจบอกอยู่ว่า อันตัวที่วงให้คือแอดชอบนะคะพี่น้องก็ชอบตัวไหนก็ หยิบจับเอาใส่ได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าไปเปรียบเทียบกับแอดมินท่านอื่นก็ได้ FC ท่านอื่นก็ได้นะแอดมินท่านอื่นนะคะว่า ตัวเด่นของเขาตัวอะไรเราก็เอาไปจับคู่ได้แล้วมาเปรียบเทียบดูว่า มันมีไหมนะคะพี่น้องจ๋า โอเคก็ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะสำหรับหุ้นลาว VIP นะคะรอบดึกนะคะพี่น้องจ๋า เนาะ สำหรับวันนี้เราก็ยังเข้าอยู่นะ เราเข้ามากี่วันละ อันนี้เพิ่งลงไปเนาะ มีแต่ลาวสตาร์นู่นเนาะพี่น้องเข้าเนาะลาวสตาร์เข้า3วัน4วันแล้วเนาะ นะคะพี่น้อง สามัคคีวันนี้จะลงให้ทันไหมเนาะพี่ใจลืมเอา <laughs> สถิติมาด้วยนะคะพี่น้องจ๋า โอเคเราไปรับชมกันต่อนะคะพี่น้องจะไปชมกันต่อของวันที่23เนาะ ต่อของวันที่23แล้วกันอ่ะโอเคนะคะพี่น้อง เห็นชัดไหม นะคะก่อนจะไปรับชมก็ฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโอเคพี่น้องจ๋าวันนี้พี่ใจให้เด่นอยู่ที่0กับ9เนาะ วิ่งรูดนะคะพี่น้องวิ่งรูดนะ ไปกลับนะคะพี่น้องทุกอย่างต้องไปกลับด้วยนะ ไปแล้วก็กลับนะคะไม่กลับก็คือหลงทางนะคะ มันเขียนลำบากพี่น้องมันไม่นั่นไปกลับนะคะพี่น้อง เนาะ ก็ถ้าใครเอา09ก็ต้องเอา06ไปด้วยนะพี่ใจผู้ประจำนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ตามนี้นะคะพี่น้องไม่ใช่ตัวที่ไม่ขีดสีแดงก็ไม่มานะมีโอกาสที่จะมาอันนี้คือในสถิติที่มันเคยมาพี่ใจก็เลยลง ให้พี่น้องเลือกเอาเนาะ นะคะพี่น้องจ๋า พี่ใจก็จะเนี่ยพี่ใจจะฟันอย่างเงี้ยตัวนี้ นะคะพี่น้อง นะคะ98ด้วยแล้วก็ จริงๆก็ชอบ02ก็ชอบนะ โอเคพี่น้องจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องจ๋าก็เลือกเอาเนาะตัวเลขเพียงการคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องก่อนออกไปก็ขอบคุณพี่น้องที่มารับชมด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันสวัสดีค่ะ